คุณรู้ใช่ไหม เด็กไทยจำนวนเป็นล้านคนสามารถเข้าถึงสื่อในโลกออนไลน์ที่มีเนื้อหาไม่เหมาะสมและรุนแรง คุณเห็นใช่ไหม มีเด็กอีกจำนวนไม่น้อยที่กำลังถูกรังแกในโลกออนไลน์ สิ่งเหล่านี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นในการหล่อหลอมพฤติกรรมเชิงลบของเด็กๆ แล้วเราจะทำอย่างไรเพื่อให้เด็กและเยาวชนสามารถอยู่รอดปลอดภัยจากสิ่งเหล่านี้ เพราะ ดี แท็ก เล็งเห็นถึงช่องว่างจึงได้พัฒนาแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ Safe Internet for Kids ที่ช่วยให้ครูและผู้ปกครองสามารถนำไปใช้เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในการใช้อินเทอร์เน็ตให้แก่เด็กและเยาวชน โดยได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐและภาคการศึกษามากมาย
เราก็มีนโยบายในการทำงานร่วมกันกับทุกภาคส่วน ในการที่จะสร้าง Ecosystem เพื่อการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างถูกต้องเหมาะสมและปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มเด็กและเยาวชนนั้นถือเป็นกลุ่มที่เราให้ความสำคัญมากๆ เพราะว่าเด็กกลุ่มนี้แหละครับจะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศต่อไปในอนาคตอย่างแท้จริงครับ
Safe Internet for Kids เป็นแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ที่พัฒนาโดยองค์กร Parent Zone จากประเทศอังกฤษ ซึ่งเชี่ยวชาญเรื่องการส่งเสริมสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวในยุคดิจิทัล และร่วมกับบริษัทโทรคมนาคมระดับโลกอย่าง Telenor Group ที่ได้เผยแพร่แหล่งเรียนรู้ออนไลน์ดังกล่าวไปยังกว่า สิบสาม ประเทศทั่วโลก และเพื่อให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายจริงๆ ดี แท็ก ได้แปลข้อมูลเป็นภาษาไทย พร้อมทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญเพื่อปรับปรุงเนื้อหาให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน
การทำ focus group จะทำให้เด็กได้ทดลองเล่นจริงๆนะคะ แล้วเราก็จะได้ทราบด้วยว่าแต่ละข้อเนี่ยเราควรจะแก้ไขยังไง เพื่อจะให้เหมาะสมกับเด็กไทยมากที่สุดค่ะ
Safe Internet for Kids มีทั้งคลังคำศัพท์ ตัวอย่างแบบฝึกหัด และข้อมูลสำหรับพ่อแม่ที่สามารถนำไปปรับใช้กับเด็กตั้งแต่อายุ ห้าถึงสิบหก ปี และยังมีเกมเสริมภูมิคุ้มกันในการใช้อินเทอร์เน็ตที่ผู้เล่นสามารถเลือกความยากง่ายตามระดับอายุของตนเอง เด็กๆจะได้เรียนรู้สิ่งสำคัญ สาม ประการในการอยู่รอดปลอดภัยในโลกอินเทอร์เน็ต คือการสื่อสารอย่างเหมาะสมและสร้างสรรค์การระบุความเสี่ยงรูปแบบต่างๆ และการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงเหล่านั้น รวมไปถึงการขอความช่วยเหลืออย่างเหมาะสมอีกด้วย ดี แท็ก ได้ทำงานร่วมกับ InSchool และเครือข่ายครูจากหลายภูมิภาค เพื่อร่วมกันออกแบบวิธีนำแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ Safe Internet for Kids ไปใช้ในการเรียนการสอนจริงในห้องเรียน
เราจะได้นำไปถ่ายทอดให้กับเด็กๆ ให้เท่าทันกับสื่อในปัจจุบันนี้
ให้เด็กรู้จักการแยกแยะตระหนักได้ว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดครับ
ดีแท็กเข้ามาเนี่ยเชื่อว่าเด็กจะสร้างภูมิคุ้มกันจริงๆในการใช้สื่อในชีวิตประจำวันต่อไปค่ะ
เพราะสังคมออนไลน์ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราทุกคนไปแล้ว และเพราะอินเทอร์เน็ตมีประโยชน์มากมายสำหรับเด็กๆ ให้ได้ค้นหาและเรียนรู้อย่างไม่สิ้นสุด ขอเพียงให้พวกเขาสามารถใช้ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม Safe Internet for Kids พร้อมให้คุณได้นำพาเด็กๆเข้าไปเรียนรู้การท่องโลกอินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยแล้วที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซฟอินเทอร์เน็ตฟอร์คิด ดอท คอม